เคครับสวัสดีทุกคนดูทุกคนนะครับวันนี้จะมา แนะนำที่จกสายไฟนะครับแบบ 20 เส้นอะทีเดียว 20-30 เส้นนะครับก็คือตรงเนี้ย คือมันจะเป็นอุโมงค์นะครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บยาวไป เวลาเราจก quest มันจะเด้งข้างบนถูกไหมเนี่ย quest มันจะเด้งประมาณเนี้ย แล้วตำรวจก็จะไปขี่ไปด้านบนถ้าตำรวจไม่รู้นะ แต่บางคนรู้ก็เข้าไปอุโมงค์อะมันจะเหมือนพื้นที่ทับซ้อนอะเอาง่ายๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีตรงไหนบ้าง เราก็ mark ตรงนี้เลย เนี่ยตรงอุโมงค์นะ อยู่ตรงขวามือของแผนที่นะครับ เนี่ย แล้วก็ไปเลย นี่ใครเลย จะอยู่กับเราหรือเปล่าเนี่ย บนร้านเหรอ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบ เนี่ย มันจะเป็นอุโมงค์ เราก็มาเลยเนี่ย อันนี้2เส้นแรกนะครับ น่าจกได้หมดเลย อันนี้ยังไม่มีคนจก อันนี้จกได้ แล้วก็ยาวไปเลยครับ จนสุดอุโมงค์อ่ะ มันมีจุดสุดอุโมงค์เลย อันนี้2ใช่ไหม 2แล้ว4 4นี่ขวามือ 4แล้ว6 6แล้วก็8ขวามือเหมือนเดิม มันจะสลับกันอะ มันอยู่สลับกันอะ เนี่ยอยู่จุดสุดอุโมงค์อะ เนี่ยสุดอุโมงค์เลย อันเนี้ยสมมติผมจก สมมติว่าผมจก2อันนี้เนาะ เนี่ยจกจนมาถึงตรงเนี้ย quest มันก็จะเด้งขึ้นบนเมืองอะ ข้างบนเมือง มันจะไม่มีใครค่อยรู้อะว่าอยู่ใต้อุโมงค์ เนี่ย มันก็จะเด้งไป 427 เนาะ มันจะเป็นตัวเลข 427 เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ตำรวจก็จะไปด้านบนเราก็จกสบายด้านล่างเลย เนี่ยนะครับ ก็คร่าวๆก็มีแค่นี้แหละ นะครับ ก็บายบายครับ ทุกคน